ธรรมทั้งหลายทั้งปวงอันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมอย่างหนึ่งซึ่งเมื่อภิกขุละได้แล้วย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้น มีอยู่หรือไม่หนอพระเจ้าข้า ภิกขุ ธรรมอย่างหนึ่งซึ่งเมื่อภิกขุละได้แล้วย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้นมีอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมอย่างหนึ่งซึ่งเมื่อภิกขุละได้แล้วย่อมละอวิชชาได้วิชชาย่อมเกิดขึ้นเป็นอย่างไรพระเจ้าข้า ภิกขุ ธรรมอย่างหนึ่งคืออวิชชาแล ซึ่งเมื่อภิกขุละได้แล้วย่อมละอวิชชาได้ วิชชาย่อมเกิดขึ้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็เมื่อภิกขุรู้อยู่อย่างไรเห็นอยู่อย่างไรจึงละอวิชชาได้วิชชาจึงจะเกิดขึ้นพระเจ้าข้า ภิกขุ ภิกขุในกรณีนี้ได้สดับว่า ธรรมทั้งหลายทั้งปวงอันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ครั้นเธอได้สดับว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงอันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้แล้ว เธอนั้นย่อมรู้ยิ่งซึ่งธรรมทั้งปวง ครั้นรู้ยิ่งซึ่งธรรมทั้งปวงแล้วย่อมรอบรู้ซึ่งธรรมทั้งปวง ครั้นรอบรู้ซึ่งธรรมทั้งปวงแล้วย่อมเห็นนิมิตของสิ่งทั้งปวงโดยประการอื่น คือย่อมเห็นจักขุโดยประการอื่น ย่อมเห็นรูปโดยประการอื่น ย่อมเห็นจักขุวิญญาณโดยประการอื่น ย่อมเห็นจักขุสัมผัสโดยประการอื่น ย่อมเห็นสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยโดยประการอื่น ย่อมเห็นโสตะโดยประการอื่น ย่อมเห็นเสียงโดยประการอื่น ย่อมเห็นโสตวิญญาณโดยประการอื่น ย่อมเห็นโสตสัมผัสโดยประการอื่น ย่อมเห็นสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยโดยประการอื่น ย่อมเห็นฆานะโดยประการอื่น ย่อมเห็นกลิ่นโดยประการอื่น ย่อมเห็นฆานะวิญญาณโดยประการอื่น ย่อมเห็นฆานะสัมผัสโดยประการอื่น ย่อมเห็นสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะฆานะสัมผัสเป็นปัจจัยโดยประการอื่น ย่อมเห็นชิวหาโดยประการอื่น ย่อมเห็นรสโดยประการอื่น ย่อมเห็นชิวหาวิญญาณโดยประการอื่น ย่อมเห็นชิวหาสัมผัสโดยประการอื่น ย่อมเห็นสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยโดยประการอื่น ย่อมเห็นกายโดยประการอื่น ย่อมเห็นโผฏฐัพพะโดยประการอื่น ย่อมเห็นกายวิญญาณโดยประการอื่น ย่อมเห็นกายสัมผัสโดยประการอื่น ย่อมเห็นสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยโดยประการอื่น ย่อมเห็นมโนโดยประการอื่น ย่อมเห็นธรรมโดยประการอื่น ย่อมเห็นมโนวิญญาณโดยประการอื่น ย่อมเห็นมโนสัมผัสโดยประการอื่น ย่อมเห็นสุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยโดยประการอื่น ภิกขุ เมื่อภิกขุรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้แลจึงละอวิชชาได้วิชชาจึงจะเกิดขึ้น